ปัตถนฐปนคาถาหน้า341 หันทะ มะยัง ปัตถนฐปนคาถาโย ภะณามะเส ยันทานิเมกะตังปุญญังเตนาเนนุทิเสนะจาขิปปังสัจฉิกะเรยาหังธัมเมโลกุตเรนวะ บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตรธรรมเก้าในทันทีสัจเจตาวะอภัพโพหังสังสาเรปนะสังสรังถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารนิยโตโพธิสัตโตวสัมพุทเทนวิยากโตนาทารสปิอาภัพพฐานานิปาปุณยหังขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์แต่พระพุทธเจ้าแล้วไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ18อย่าง ปัญจเวรานิวัชเชยังระเมยังสีลรักขเน ปัญจกาเมอลักโคหังวัชเชยังกามปังกโต ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีลไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมกล่าวคือกามทุตทิฏฐิยานยุชเชยังสังยุชเชยังสุทิฏฐิยาปาเปมิเตนะเสเวยังเสเวยังปันทิเตสทาขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงคบมิตรชั่วพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อสัทธาสติหิโรตตัปปาตาปักขันติคุณากโรอัปปไสโหวสัตตุหิเหยยังอมันทมุยหโก ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาสติหิริโอตตัปปะความเพียรและขันติพึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนเขลาคนหลงงมงายสัพพายาปายุปาเยสุเชโกธัมมัตถโกวิโท เยเยวัตตวัสสัจชังเมยานังอเควมาลุโต ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถและธรรมขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ขัดข้องในธรรมที่ควรรู้หลุดลงพัดไปในอากาศฉะนั้นยากาจิกุสลามยาสาสุเขนสิชตังสทาเอวังวุตตาคุณาสัพเพโหนตุไมหังภเวภเว ความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าที่เป็นกุศล ขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ บุญที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้ จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกๆภพ Yathā uppajjati loke sambuddho mokkhadesako, tathā mutto kukammehi laddho kāso bhaveyyahaṃ. เมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลก เมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรม Manussattaṃ cariṃ khañca pabbajjañcupasambadaṃ, labhitvā pesalo sīlī dhāreyyaṃ satthu sāsanaṃ. ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ ได้เพศบริสุทธิ์ ได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว เป็นคนรักศีล มีศีล ทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระศาสดา Sukhāpaṭipatto khippābhiñño sacchikareyyāhaṃ, arahattaphalam aggaṃ vijjācaraṇaguṇalaṅkataṃ. ขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติโดยสะดวก ตรัสรู้ได้พลัน กระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศ อันประกอบด้วยธรรมมีวิชชาเป็นต้น Yadi nu pajjati buddho kammaṃ paripūrañca me, evaṃ sante labheyyāhaṃ paccekaboddhimuttamanti. ถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้น แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเทอญ